Hello everyone is watching this video. สวัสดีทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องภาพรวมของ 12 tense แนะนำให้ไปดูคลิปนั้นก่อนถ้ามีเวลาจะได้รู้ไปเลยว่ารวมๆแล้วเป็นยังไงบ้าง 12 tense แล้วก็จะมีเทคนิคการจำอยู่ด้วย ส่วนในวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ future simple tense อย่างเดียวเพียวๆ ให้มันรู้ชัดเข้าใจลึกไปเลยนะคะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเผื่อใครยังไม่รู้จักกัน พี่ชื่อพี่อุ้มนะคะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหิดล เอกภาษาอังกฤษชั้นปีที่ 2 โอเค รู้จักกันแล้วเนาะ ทีนี้เรามาลุยกันเลยดีกว่า อ่ะ future simple นะคะ โครงสร้างของเขาประโยคก็ต้องขึ้นต้นด้วยประธานอยู่แล้วใช่ไหม s บวก will หรือ be going to เหมือนในภาษาไทยเลยค่ะ ในภาษาไทยเนี่ย ถ้าเราจะพูดถึงอะไรที่มันเป็นอนาคต เราจะใช้คำว่า จะ ถูกไหมคะ ฉันจะไปกินข้าว ฉันจะไปอ่านหนังสือ นั่นคือกำลังจะไปทำ ยังไม่ได้ทำตอนนี้ ทำในอนาคต ถูกไหมในภาษาอังกฤษก็เหมือนกันเลย โดยคำว่าจะเนี่ย ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วคือคำว่า will หรือ be going to be นี่คือ verb to be นะคะ ต้องผันเป็น is am are ตามประธานด้วยอ่ะทีนี้ will กับ be going to เนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ จะใช้แทนกันได้เลยนะ ถึงแม้ว่าความต่างมันจะน้อยมากๆก็เถอะ ถึงใช้ผิดก็ไม่ค่อยมีคนทักเท่าไหร่ แต่ถ้าจำให้ถูกต้องเนี่ย will นะคะ จะใช้ในกรณีที่เราไม่ได้วางแผนไว้ก่อน เพิ่งจะคิดสดๆนะตอนนั้นเลย เป็นเรื่องที่แบบคิดตอนที่กำลังพูด เช่น I think it will rain คิดว่าฝนน่าจะตกนะ เพิ่งจะคิดได้ตอนนั้นเลย เพิ่งจะเห็นว่าเมฆมันครึ้มๆแล้วเนาะ ก็เลยพูดว่า will นะคะ แต่ถ้าเป็น be going to เนี่ย แปลว่าเราวางแผนที่จะทำมันในอนาคตอยู่แล้ว คิดไว้แล้ว วางแผนไว้ก่อนหน้าที่จะพูดตั้งนานแล้ว เช่น I am going to visit my grandmother this weekend. จะไปเยี่ยมคุณย่าอาทิตย์นี้จะไปเยี่ยมคุณย่าอาทิตย์นี้ก็คือจะทำในอนาคตนั่นแหละ แต่ว่าอนาคตอันเนี้ยเราวางแผนไว้ก่อนหน้าแล้ว จะใช้เป็น be going to นั่นเอง แล้วเราก็จะตามด้วยกริยาหลักของประโยคนะคะ ในที่นี้จะใช้เป็น verb infinitive จำไปเลยนะ infinitive นะ ห้ามไปจำว่า verb ช่องที่ 1 เด็ดขาด บางโรงเรียนจะสอนว่าประธานบวก will หรือ be going to บวก verb ช่องที่ 1 เป็นความรู้ที่ผิดนะคะ เป็นความรู้ที่ผิดมากเลย เพราะว่า will หรือ be going to เนี่ยเรานับมันเป็น auxiliary verb ก็คือ verb ช่วย เป็นกริยาช่วยทำให้ grammar มันถูกต้องทำให้ไวยากรณ์มันถูกต้อง และกริยาที่ตามหลัง verb ช่วยพวกนี้จะต้องเป็น infinitive หรือกริยาต้นฉบับเท่านั้น กริยาต้นฉบับคืออะไร คือกริยาที่ห้ามเติมแต่งอะไรเลย ห้ามเติม s เติม es เติม ed อะไรให้เขาทั้งนั้น ต้องเป็นกริยาที่เป็นรากของคำนั้นๆเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะหน้าตาเหมือน verb ช่องที่ 1 นั่นแหละ โรงเรียนบางโรงเรียนก็เลยสอนไปแบบนั้น แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย มันไม่ได้เหมือนกันทุกตัว เดี๋ยวพี่จะเขียนให้ตรงนี้เลยดีกว่า อ่ะ เช่น ถ้าเราพูดว่า he plays เติม s ใช่ไหม เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ ใครยังไม่แม่นเรื่องนี้ไปดู subject verb agreement ใหม่นะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นอนาคตก็ต้องเป็น he will อะไรคะ play ห้ามเติม s เพราะเป็น infinitive ห้ามเติมอะไรเลย อ่ะ เห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเลย play กับ play เขียนเหมือนกันแค่ตัด s ทิ้งใช่ไหมเออ แต่ว่าบางตัวมันไม่เหมือน เช่น I am good ฉันเป็นคนดี ฉันโอเคเลย ฉันดีนะ นี่เป็น present simple ใช่ไหมคะ ถ้าเปลี่ยนให้เป็น future simple ล่ะ I will am ไหม I will am ไหม ไม่นะคะ I will be ค่ะ infinitive ของ is am are was were ก็คือ be นะคะ I will be good ฉันจะเป็นคนดีนะ เออ ฉันจะเป็นเด็กดีอะไรแบบนี้ เห็นไหม am กับ be หน้าตาไม่ได้เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นถึงห้ามจำว่าเป็นช่องที่1นะคะ ต้องจำว่าเป็น infinitive เท่านั้น โอเค อ่ะ วิธีการท่องนะคะ ให้เราท่องจำไปเลยว่าถ้าเห็นคำว่า future เมื่อไหร่ future คืออนาคตใช่ไหม ถ้าเห็นคำว่า future เมื่อไหร่ ให้เขียนประธานบวก will รอไว้เลย ประธานบวก will ประธานบวก will ท่องไปเลย future เมื่อไหร่เขียนประธานบวก will รอไว้เลย แล้วค่อยตามด้วย verb หลักก็คือ infinitive ซึ่ง tense นี้นะคะ เราจะใช้กับ 3 อย่าง นี่ที่เขียนไว้ให้แล้วตรงนี้ 1. ใช้กับเรื่องที่คาดว่า หรือวางแผนว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คาดว่าก็คือไม่ได้คิดไว้ก่อน แต่เดาว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคต หรือที่เราหวังไว้คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ใช้ tense นี้ได้ แล้วก็วางแผนว่าจะทำอ่ะ ดูตัวอย่างค่ะ I will make you happy แปลว่าฉันจะทำให้คุณมีความสุข อันนี้คือคาดว่าจะทำหวังว่าจะทำได้ในอนาคตถูกไหมคะ I will make you happy ฉันจะทำให้คุณมีความสุข เออสองล่ะ He is going to มาแล้ว be going to ของเรา He is going to be a better person. He is going to be a better person. เขาจะเป็นคนที่ดีขึ้น อันนี้คือเขาวางแผนไว้แล้วนะคะ วางแผนว่าจะปรับปรุงตัวนั่นเอง เห็นความต่างได้ยัง will คือไม่ได้วางแผนไว้ก่อน is going to are going to am going to ก็คือ be going to นะคะ แปลว่าวางแผนไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว โอเค 2ค่ะ ใช้กับการเสนอตัวช่วยก็คือ เออ ฉันช่วยเอง เดี๋ยวเขาช่วยเอง กับพูดเพื่อให้เกิดความมั่นใจ แบบ เออ ไม่เป็นไรหรอก มันจะดีขึ้นเอง อะไรแบบนี้นะคะ เช่น Don't worry, everything will be alright. Everything will be alright. ไม่ต้องกังวลเลย ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ Don't worry, everything will be alright. พูดเพื่อให้เกิดความสบายใจ ความมั่นใจขึ้นนะคะ จะใช้เป็น future simple. We will help you out. พวกเราจะช่วยคุณเอง We will help you out. Help you out นี่ เป็นคำที่ควรรู้เหมือนกันนะ help แปลว่าช่วยอยู่แล้วทุกคนรู้เนาะ out แปลว่าออกใช่ไหม แต่ว่าถ้า help out มาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะแปลว่าช่วย ช่วยออกจากปัญหานั่นเองนะคะ We will help you out เออ พวกเราจะช่วยคุณเอง ก็อันนี้เป็นการเสนอว่าเราจะช่วยเธอเอง เสนอตัวช่วยนั่นเองนะคะอ่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะ เอาไว้ใช้คู่กับ present simple tense ใช้คู่กันเลยนะ 2 tense นี้จะมี 2 เหตุการณ์มาเกิดต่อกันในอนาคต เกิดต่อกันในอนาคตนะคะ โดยที่เรื่องที่ 1 จบไปแล้ว เรื่องที่ 2 ถึงเกิดขึ้น อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในอนาคตและจบแล้ว แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเกิดต่อพอดี เราจะใช้คู่กับ present simple tense โดยจำเลยนะคะว่า เกิดก่อนให้ใช้ ถ้าเกิดก่อนให้ใช้ present simple เกิดหลังให้ใช้ future simple ก่อนใช้ present simple หลังใช้ future simple ดูตัวอย่างค่ะ When the class finish ตอนที่ชั่วโมงเรียนคาบเรียนจบแล้ว when the class finish เห็นไหม finish ตรงนี้เป็น present simple We will อ่ะ future มาแล้ว we will go out for lunch เราก็จะออกไปหาอาหารกลางวันทานกันแบบนี้ เมื่อคาบเรียนจบเราจะไปทานอาหารกลางวันกัน When the class finish, we will go out for lunch. ทั้งสองเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตทั้งคู่เลย เพราะว่า 1 ตอนนี้คาบเรียนก็ยังไม่จบ 2 ยังไม่ได้กินข้าว ทั้งสองเหตุการณ์นี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งคู่เลย แต่ว่าคลาสจะเกิดก่อนและจบก่อนในอนาคต แล้ว lunch คาบกลางวันเราเนี่ยค่อยตามมาทีหลัง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดต่อกันนั่นเองอ่ะดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น Will you lend me some cash when I am poor? Will you lend me some cash when I am poor? คุณจะให้ฉันยืมเงินสดไหมเวลาฉันจน อ้าว อะไรเกิดก่อน อะไรเกิดก่อนต้องดูว่าอะไรเป็น present simple นะ ใช่ไหม เกิดหลัง future เกิดก่อน present อ่ะ อะไรเป็น present คะ am ใช่แล้ว I am poor ก็คือฉันจนก่อน แล้วคุณถึงให้ยืมเงินถูกไหมฉันจนก่อนแล้วคุณถึงให้ยืมเงิน นี่ I am poor เป็น present เกิดก่อน แล้ว will you lend me some cash? Lend แปลว่าให้ยืมนะคะ cash แปลว่าเงินสด ถ้าฉันจนคุณจะให้ฉันยืมเงินหรือเปล่านะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรารู้คร่าวๆและสรุปรวมอีกรอบนึงนะคะ future simple เนี่ยใช้เมื่อหนึ่งใช้กับเรื่องที่คาดว่า หวังว่า หรือวางแผนว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคต 2. ใช้กับการเสนอตัวช่วยหรือพูดเพื่อให้เกิดความมั่นใจความสบายใจ 3. ใช้คู่กับ present simple เมื่อเหตุการณ์มันเกิดต่อกันในอนาคต โดยที่เหตุการณ์ที่ 1 present simple เกิดก่อนนะ เหตุการณ์ที่ 1 จบแล้ว เหตุการณ์ที่ 2 หรือ future simple ของเราเนี่ยเกิดต่อเลยใช้คู่กันแบบนั้นนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำโครงสร้างเนี้ย ประโยคบอกเล่าใช่ไหม ให้กลายเป็นประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามอย่างถูกต้อง มีตัวอย่างให้ตรงนี้นิดๆละ แต่เดี๋ยวพี่จะบอกกฎเพิ่มเติมนะคะ
ตรงนี้นะคะ ปฏิเสธให้
วิธีการทำให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ กฎข้อเดียวสั้นๆ เติม not หลัง will ค่ะ ทำให้เป็นปฏิเสธเติม not หลัง will แต่ถ้าเราใช้เป็น be going to ให้เติม not หลัง verb to be เดี๋ยวเขียนเพิ่มตรงนี้ ดูตัวอย่างประโยคค่ะนี่ บอกเล่าเป็น they will work with us พวกเขาจะทำงานกับเราใช่ไหมพวกเขาจะทำงานกับพวกเรา they will work with us ปฏิเสธปุ๊บ เติม not ที่ไหนนะ เติม not หลัง will เลย they will not work with us พวกเขาจะไม่ทำงานกับพวกเราง่ายใช่ไหมเดี๋ยวแถมตัวอย่างให้ตรงนี้อีกนิดหนึ่งค่ะ ทำให้เป็นปฏิเสธแถมตัวอย่างตรงนี้นะคะ เติม not หลัง will ก็เติมได้เลยใช่ไหม แต่ถ้าเติม not หลัง verb to be สมมุติเราพูดว่าเมื่อกี้เลยแล้วกัน I am going to visit my grandmother this weekend จะไปเยี่ยมคุณย่าอาทิตย์นี้ I am going to visit my grandmother this weekend เติม not ตรงไหน เติม not หลัง verb to be เพราะฉะนั้นเติม not ตรงนี้ค่ะ I am not going to visit my grandmother this weekend ฉันจะไม่ได้ไปเยี่ยมคุณย่าอาทิตย์นี้I am not เขียนย่อได้ไหม ได้ก็จะเป็น am not นั่นเอง แต่ว่าจำไว้นะคะเด็กๆ ถ้าในกรณีที่เราเขียนเชิงวิชาการเนี่ย เขียนส่งแบบจริงจัง เขียนจดหมายให้คนที่เขาแบบเป็นอาจารย์หรือเป็นอะไรอย่างนี้ ไม่แนะนำให้เขียนย่อนะคะ เขียนย่อในกรณีงานทั่วไปก็พอเนาะ เขียนเต็มๆไปเลยดีกว่า ในกรณีที่เป็นวิชาการ อ่ะ จบแล้วค่ะปฏิเสธง่ายมาก ถ้าใช้ will เติม not หลัง will ถ้าใช้ be going to เติม not หลัง verb to be แค่นั้นเอง อ่ะ มาดูการทำเป็นคำถามบ้างดีกว่าค่ะ การทำเป็นประโยคคำถามนะคะ ง่ายเหมือนกันเลย ถ้าเป็นประโยคคำถาม ให้ดึง will มาไว้ข้างหน้าประโยค ดึง will มาไว้ข้างหน้าประโยคค่ะ ถ้าเป็น be going to ให้ดึง verb to be มาไว้ข้างหน้าประโยค แค่นั้นเอง อ่ะ เว้นช่องตรงนี้ไว้ให้เดากันเล่นๆ เมื่อกี้เราบอกว่า they will work with us they will not work with us แล้วถ้าเป็นประโยคคำถามล่ะ ดึง will มาใช่ไหม ก็ต้องเป็น will แล้วที่เหลือก็ตามมาเลยค่ะ They work with us และอย่าลืม question mark นี่ อย่าลืมห้อยท้ายไว้ในประโยคคำถามทุกครั้งนะคะ Will they work with us? อีกหนึ่งทริคนะคะ ถ้าคำถามมันเป็นคำถาม yes no ตรงนี้นะคะ เป็นกฎของการทำคำถาม yes no question yes no questions คืออะไร คือคำถามที่คำตอบจะเป็นใช่หรือไม่ใช่ ได้หรือไม่ได้ เป็น yes กับ no เสมอ ซึ่งในคำถามตัวนี้ Will they work with us? เขาจะทำงานกับเราหรือเปล่า คนตอบก็ต้องตอบว่าทำหรือไม่ทำใช่ไหมคะ ถือเป็น yes no question เราจะขึ้นเสียงสูงท้ายคำถามเสมอ yes no question ต้องขึ้นเสียงสูงท้ายคำถามเสมอ Will they work with us? แบบนี้นะคะ ห้ามไปพูด Will they work with us? แบบนี้ฝรั่งงงเลยนะคะ เอ้า อะไรเนี่ย yes no question ต้องขึ้นเสียงสูงท้ายคำถามเสมอค่ะ มันจะมีคำถามอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ต้องขึ้นเสียงสูง เราเรียกมันว่าคำถาม WH question คำถาม yes no ดีกว่า ตรงนี้เราเติมให้นะคะ เพื่อความชัดเจน คำถาม yes no ให้ขึ้นเสียงสูง WH question ไม่ต้องขึ้นเสียงสูง WH question คืออะไร WH question คือคำถามที่ขึ้นต้นตัวด้วยตัว WH ทั้งหลายค่ะ What, where, when, why, how. What อะไร where ที่ไหน when เมื่อไหร่ why ทำไม how อย่างไร What, where, when, why, how นะคะ เจอบ่อยๆ 5 ตัวเลยท่องให้ได้นะ WH questions วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ให้เราทำ yes no question ก่อน นี่ทำแบบนี้ให้ได้ก่อน Will they work with us ใช่ไหม เออทำ WS เอ้ยทำ yes no question เสร็จแล้ว เอา WH word พวกคำว่า what, where, when, why, how นี่แหละค่ะ ไปไว้ข้างหน้า yes no question ได้เลย เสร็จแล้วดูประโยคตรงนี้ Will they work with us ใช่ไหมคะ เราก็สมมุติเราจะถามว่า เขาจะทำงานกับเราที่ไหน เออ จะไปทำงานกันที่ไหน ก็จะกลายเป็นเดี๋ยวเขียนตรงนี้ให้นะคะว่า WH question WHQ เนาะทำงานด้วยกันที่ไหนใช้ where ใช่ไหม Where will they work with us ก็ได้ เสร็จแล้ว Where will they work with us? สังเกตอะไรไหมคะ สังเกตว่าพี่ไม่ได้ขึ้นเสียงสูง ใช่ WH question นะคะ ห้ามขึ้นเสียงสูงท้ายประโยคเด็ดขาด ถ้าเป็น yes no ให้ขึ้นเสียงสูงท้ายคำถาม Will they work with us? ถ้าเป็น WH เจอพวกนี้นะ ขึ้นต้นคำถามนะ ไม่ต้องขึ้นเสียงสูง Where will they work with us? ไม่ต้องเป็น Where will they work with us แบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเป็น yes no ขึ้นเสียงสูง ถ้าเป็น WH ไม่ต้องขึ้นเสียงสูง WH จะต่างกับ yes no ตรงไหนรู้ไหม ตรงที่คำตอบค่ะ yes no คำตอบต้องเป็น yes กับ no เท่านั้นใช่ไหม WH คำตอบจะเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ yes กับ no ค่ะ อะไรก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้อมูลนั่นเอง เช่น นี่ไง Where will they work with us? ก็คือจะไปทำงานด้วยกันที่ไหน คำตอบก็จะต้องเป็นสถานที่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ yes หรือ no เนาะ ต้องเป็นสถานที่ WH question นะคะ ก็คือทำ yes no question ก่อน ทำให้เป็น yes no question ก่อน แล้วเติม WH word ไว้ข้างหน้าประโยคได้เลย ง่ายๆแค่นี้เองค่ะทุกคน เราก็ได้แบบ 100% แล้วนะคะ ที่เป็น future simple ทวนกันเร็วๆอีกสักรอบหนึ่งนะคะ โครงสร้าง future simple ได้ยิน future ปุ๊บ เขียนประธานบวก will รอเลย หรือบางทีใช้ be going to แทนก็ได้ในกรณีที่วางแผนไว้แล้ว ถูกต้อง simple ตามชื่อ simple แปลว่าความเรียบง่ายดั้งเดิม อย่าไปเติมแต่งอะไรเยอะ เขาก็จะมีหลักๆแค่ประธานบวกกริยาแค่นั้นเอง เราแค่เติมคำว่าจะลงไปข้างหลังประธานแค่นั้นค่ะ ประธานบวก will บวก verb infinitive ห้ามจำช่องที่หนึ่งนะ infinitive กริยาต้นฉบับ ห้ามเติมอะไรเลย ห้ามเติม s ห้ามเติม es ห้ามเติม ed บางตัวหน้าตาไม่เหมือน verb ช่องที่หนึ่งด้วย ต้องท่องเอานะคะได้แล้วโครงสร้างประโยคบอกเล่า ถ้าเป็นปฏิเสธเติม not หลัง will หรือหลัง verb to be ในกรณีที่ใช้ be going to ถ้าเป็น yes no question ดึง will มาไว้ข้างหน้าประโยค หรือดึง verb to be มาไว้ข้างหน้าประโยค ถ้าเป็น WH question ให้ทำเป็น yes no question แบบนี้ก่อน แล้วค่อยเติม WH word ไว้ข้างหน้าประโยคอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวใครต้องการดูตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ใน description box ตรงนี้เลย จะมี ลิงก์ไปที่หน้าเว็บเพจของเราอยู่ทำให้เราเนี่ยได้อ่านเนื้อหาทุกอย่างครบเลยตัวอย่างจะเยอะขึ้น แล้วก็จะมีแนะนำ WH question ที่เจอบ่อยๆเยอะด้วย แล้วก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจตรง past รวมๆจำไม่ค่อยได้เลยไปดู 12 tenses คลิปรวมของเราก่อนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมตะลุยโจทย์กับพี่อุ้มนะคะ สามารถเรียนส่วนตัวกันได้ทั้งออนไลน์และ onsite รอบมหิดลศาลายาเลย เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ Future Simple ไม่ยากเลยใช่ไหม ทุกคนทำได้แน่นอน เพราะฉะนั้นขอให้สอบได้ทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับความตั้งใจในวิดีโอนี้ แล้วเจอกันวิดีโอถัดไปค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ฟรีได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย